นักกีฬาไทยเมื่อเลิกเล่นไปแล้ว ชีวิตจะเป็นยังไงมีใครเข้ามาดูแลเรื่องสวัสดิภาพให้กับพวกเขาหรือไม่ นักกีฬาที่กำลังศึกษาอยู่ มีใครช่วยเหลือ ช่วยเรื่องทุนการศึกษาแบ่งเบาภาระให้กับพวกเขาเหล่านี้หรือไม่ นักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติคว้าเหรียญรางวัลมาครองได้ หน่วยงานใดเป็นหน่วยงานที่มอบเงินรางวัลให้กับนักกีฬาคนนั้นๆเพื่อให้คุ้มค่ากับความตั้งใจมุ่งมั่น และการรับใช้ประเทศชาติของพวกเขา เรื่องราวเหล่านี้ติดตามวันนี้กับ Talk to Tone เรื่องราวของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk to Tone by พีระณัฐ จำปาเงิน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Talk to Tone กับผมโทนคุงพีระณัฐ จำปาเงินนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ นี่คือแหล่งทุนเบื้องหลังในการผลักดันนักกีฬาไทยครับ เราคงจะเริ่มได้คุ้นชื่อของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ โดยการกีฬาแห่งประเทศไทยในระยะหลังๆนั้นมากเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภารกิจวิสัยทัศน์ของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ จริงๆแล้วเนี่ยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติก่อตั้งนะครับดำเนินการช่วยเหลือนักกีฬาไทยในเรื่องของงบประมาณเงินทุนทั้งหลายเนี่ยมานานกว่า 2 ทศวรรษแล้ว ไม่เพียงแต่ให้เงินทุนสนับสนุนในเรื่องของการแข่งขัน การเตรียมตัวแข่งขัน การจัดการแข่งขัน การพัฒนาในมิติต่างๆของนักกีฬาไทยเท่านั้นนะครับยังรวมถึงคุณภาพชีวิตหรือว่าสวัสดิภาพสวัสดิการให้กับนักกีฬาด้วยครับ หลังจากที่สมรักคำสิงห์นะครับคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกให้กับวงการกีฬาไทยได้ในโอลิมปิก 1996 ที่แอตแลนตาประเทศสหรัฐอเมริกา นั่นก็ทำให้เราได้ตระหนักถึงความสามารถศักยภาพของนักกีฬาไทยที่จะสามารถคว้าเหรียญทองในการแข่งขันมหกรรมกีฬาของมวลมนุษยชาติ นั่นแสดงให้เห็นว่านักกีฬาไทยของเรานั้นเนี่ยถ้าได้รับการส่งเสริมพัฒนาอย่างดี ก็มีโอกาสที่จะสามารถไปสร้างชื่อเสียงในระดับโลกแบบนี้ได้ ด้วยเหตุนี้ครับทุกภาคส่วนจึงมาให้ความสำคัญและสนใจกับการพัฒนานักกีฬาไทยให้ไปสร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติในระดับโลกแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามครับการจะพัฒนานักกีฬาหรือวงการกีฬาองคาพยพของวงการกีฬาเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของงบประมาณเงินทุนนั่นเองครับหนึ่งในปัญหาสำคัญที่ต้องเร่งแก้ไขก็คือเรื่องงบประมาณในการให้การสนับสนุนสมาคมกีฬาที่ได้รับมาจากภาครัฐบาลเนี่ยก็ไม่เพียงพอจึงได้มีการจัดตั้งกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ หรือว่า National Sport Development Fund เป็นชื่อย่อภาษาอังกฤษก็คือ NSDF ซึ่ง NSDF เนี่ยนะครับหรือว่ากองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของการกีฬาแห่งประเทศไทย มีหน้าที่ดูแลงบประมาณสำหรับการพัฒนาการกีฬาอย่างเป็นระบบกองทุนเนี่ยจะได้รับเงินจากภาครัฐปีละไม่น้อยกว่า 150 ล้านบาท เพื่อดูแลสนับสนุนด้านต่างๆ อาทิการจัดกิจกรรมการกีฬาทั้งในประเทศและในระดับนานาชาติ สนับสนุนสมาคมกีฬาในการเตรียมนักกีฬาเข้าแข่งขันในมหกรรมกีฬาต่างๆที่สำคัญทั้งเงินเบี้ยเลี้ยงค่าฝึกซ้อมตลอดจนจัดหาอุปกรณ์และก็เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาเสริมให้กับนักกีฬาไทยเราด้วยรวมถึงสิ่งที่หลายคนอาจจะได้เห็นกันเป็นประจำก็คือการออกหลักเกณฑ์เรื่องเงินรางวัลที่มอบให้กับนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันระดับนานาชาติไม่ว่าจะเป็นโอลิมปิกเกมส์เอเชียนเกมส์ซีเกมส์ชิงแชมป์เอเชียชิงแชมป์โลกกีฬาคนพิการซึ่งก็มีเงินสนับสนุนให้กับนักกีฬาเนี่ยหลักแสนถึงหลักล้านบาทเพราะว่านักกีฬาเนี่ยก็อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตานะครับทุ่มแรงกายแรงใจในการซ้อมกีฬาแล้วบางคนเนี่ยนะฮะไม่มีอาชีพที่จะสามารถรองรับตัวเองได้ดีพอเนื่องจากว่าต้องมาใช้เวลาในการซ้อมกีฬานั่นเองดังนั้นงบประมาณตรงนี้ก็จะไปช่วยเหลือนักกีฬาได้เป็นอย่างดีครับเรื่องของการให้รางวัลสำหรับนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติโดยเฉพาะกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติอย่างโอลิมปิกเกมเนี่ยนะครับทางกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยก็มีเลทเอาไว้ให้กับบรรดานักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติดังนี้ถ้าคว้าเหรียญทองได้เนี่ยได้12ล้านบาทนะถ้าใครได้เหรียญทองเนี่ย12ล้านบาทนะครับเหรียญเงิน7ล้าน2แสนบาทเหรียญทองแดง4ล้าน8แสนบาทเห็นไหมครับว่าเป็นจำนวนเงินที่นักกีฬาจะสามารถไปตั้งหลักของชีวิตได้เลยนะครับมันคุ้มค่ากับการที่ทุ่มแรงกายแรงใจทุ่มเททั้งชีวิตเนี่ยให้กับการแข่งขันกีฬาการเล่นกีฬาเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติครับทวีอัมพรมหาหรือว่าขาวผ่องสิทธิชูชัยนี่คือนักกีฬาไทยนักมวยที่เคยได้รับเหรียญรางวัลในการแข่งขันโอลิมปิกเกมเมื่อปี 1984 เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่าในยุคก่อนที่ยังไม่มีงบประมาณตรงนี้เนี่ยนักกีฬาก็จะได้เพียงเกียรติยศชื่อเสียงไม่มีเงินรางวัลตรงนี้มาให้นะครับอย่างมากเนี่ยนะมีชื่อเสียงก็สามารถที่จะไปต่อยอดได้นะเป็นคนที่ทำคุณประโยชน์สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติอย่างเคสของคุณทวีอัมพรมหาก็สามารถเข้าไปทำงานในบริษัทชื่อดังของประเทศไทยได้สมัยก่อนนักกีฬาที่เล่นให้กับทีมชาติแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ แค่มีเงินเดือนจากการที่ได้ไปอยู่กับรัฐวิสาหกิจบริษัทใหญ่ๆที่มั่นคงเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วหรือบางคนได้บรรจุเป็นพนักงานราชการหรือว่าเป็นข้าราชการเนี่ยนะครับก็ถือว่าดีแล้วคุณทวีอัมพรมหาหรือว่าขาวผ่องสิทธิชูชัยเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าสมัยผมได้เหรียญเงินโอลิมปิกเนี่ยไม่ได้เงินสักกระบาทเดียวยิ่งรายการเอเชียนเกมหรือซีเกมเนี่ยไม่ได้เลยการมีเงินรางวัลจากภาครัฐหรือกองทุนเนี่ยเป็นเรื่องดีอยู่แล้วสมัยก่อนนะครับนักกีฬาจะแข่งขันเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองและประเทศชาติอย่างเดียวแต่การมีเงินรางวัลแบบนี้นอกจากจะเป็นขวัญกำลังใจแล้วยังทำให้นักกีฬามีเป้าหมายเพิ่มขึ้นด้วยวันนี้การเล่นกีฬามีสิทธิ์ที่คุณจะเป็นเศรษฐีได้ไม่ว่าจะเล่นกีฬาอะไรก็ตามเงินรางวัลเหล่านี้ช่วยเพิ่มแรงบันดาลใจให้เยาวชนได้อย่างเห็นชัดเจนคุณขาวผ่องในวัย 63 ปีนะกล่าวทิ้งท้ายให้สัมภาษณ์ไว้แบบนั้นจริงๆก็ไม่ใช่แค่เรื่องเงินรางวัลที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเดียวนะครับแต่ว่ากองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยยังเจาะลึกช่วยเหลือนักกีฬาตั้งแต่ระดับเยาวชนเลยนะครับเพราะว่ากองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยเขามีวิสัยทัศน์ว่าที่นี่เป็นแหล่งทุนเชิงยุทธศาสตร์ที่สนับสนุนและเสริมสร้างระบบกลไกในการพัฒนาการกีฬาแห่งชาติให้มีคุณค่าอย่างยั่งยืนและสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศไทยภายใต้วัตถุประสงค์ของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินี่คือวิสัยทัศน์ของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติหรือว่า NSDF นะครับที่แสดงให้เห็นถึงพันธกิจหลักในการสนับสนุนด้านเม็ดเงินให้กับวงการกีฬาในประเทศหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นแหล่งเงินทุนที่จะผลักดันสนับสนุนนักกีฬาและก็วงการกีฬาของเราครับนอกจากภาพรวมของการให้การสนับสนุนวงการกีฬาของประเทศไทยแล้วนะครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยยังได้เจาะลึกไปถึงตัวนักกีฬามอบโอกาสและการช่วยเหลือด้วยสวัสดิการด้านต่างๆตั้งแต่นักกีฬาในระดับเยาวชนไปจนถึงอดีตนักกีฬาทีมชาติด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาเนี่ยอย่างไรก็ตามการศึกษาเนี่ยยังเป็นสิ่งสำคัญครับทางกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักกีฬาจากสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยและสมาคมกีฬาจังหวัดมาอย่างต่อเนื่องเลยครับภายในระยะเวลา 17 ปีกองทุนได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักกีฬาและบุคลากรวงการกีฬาไปแล้วถึง 1,896 คนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาไปจนถึงระดับปริญญาเอกอย่างคุณณพิษต่อตั้งพาณิชย์นักกีฬายิงปืนนะนี่ก็ได้ทุนการศึกษาจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติรวมถึงชนาทิพย์ซ้อนขำอดีตนักกีฬาเทควันโดนี่ก็ได้รับเงินทุนสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติขณะที่ในปี 2021 เนี่ยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติมอบทุนรวมไป 374 คนให้กับนักกีฬาไทยเป็นวงเงินรวมทั้งสิ้น 41 ล้าน9แสนบาทซึ่งหนึ่งในนักกีฬาที่ได้ทุนล่าสุดในปี 2021 เนี่ยก็คือน้องบิวภูริพลบุญสอนนักวิ่งดาวรุ่งดีกรีเหรียญทองซีเกมและเจ้าของสถิติประเทศไทยนั่นเองครับโดยที่บิวภูริพลเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ว่าผมดีใจมากๆที่ได้รับทุนในครั้งนี้เพราะมันเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างมากการเป็นนักกีฬาทีมชาตินั้นอาจจะไม่ได้มีรายได้เยอะมากนักผมอยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้ต่อเนื่องไปอีกเพื่อสร้างโอกาสให้กับนักกีฬารุ่นต่อๆไปอย่างที่บิวภูริพลบอกนะครับนักกีฬาทีมชาติหลายๆชนิดเนี่ยอย่างนักวิ่งเนี่ยเขาไม่มีการแข่งขันวิ่งอาชีพนะครับก็จะเป็นนักกีฬาสมัครเล่นพอเป็นนักกีฬาสมัครเล่นมันไม่มีเงินเดือนไม่มีรายได้ที่เรียกว่าเข้ามาเป็นรายเดือนเหมือนกับนักกีฬาที่เป็นนักกีฬาอาชีพอย่างนักฟุตบอลอาชีพหรือนักกอล์ฟอาชีพซึ่งเขามีทัวร์นาเมนต์ให้แข่งขันมีเงินรางวัลให้ชิงกันดังนั้นเนี่ยนักกีฬาในระดับสมัครเล่นเนี่ยอะไรที่ไปช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายเขาได้โดยเฉพาะน้องๆที่กำลังเรียนหนังสืออยู่เนี่ยโอ้โหได้ทุนการศึกษาเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของทางครอบครัวและตัวน้องตัวของนักกีฬาได้เป็นอย่างดีเลยครับนอกจากนั้นนะครับยังมีทุนรักษาพยาบาลรวมถึงสวัสดิการช่วยเหลือสำหรับนักกีฬาและอดีตนักกีฬาที่ทุพพลภาพทั้งค่าครองชีพรายเดือนค่ารักษาตลอดจนอุปกรณ์ช่วยเหลือที่จำเป็นด้วยเช่นกันครับสิ่งเหล่านี้คือภารกิจเบื้องหลังของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติที่ดำเนินการสนับสนุนวงการกีฬาไทยตลอดระยะเวลา 23 ปีที่ผ่านมาซึ่งก้าวต่อไปในปีที่ 24 นี้นะครับกองทุนยังได้เตรียมแผนให้การสนับสนุนกับวงการกีฬากับสมาคมกีฬาให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมากองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับได้มีการจัดประกวดออกแบบโลโก้ใหม่เพื่อสะท้อนอัตลักษณ์พันธกิจและปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยนั่นเองครับก่อนจะได้ผู้ชนะเลิศกับผลงานที่ชื่อว่า Fuel of Fire หรือว่าเชื้อไฟแห่งการกีฬานั่นเองครับคุณวีรพงษ์อมรศิลป์เจ้าของผลงานชนะเลิศ Fuel of Fire เนี่ยก็อธิบายถึงที่มาที่ไปแรงบันดาลใจความหมายของโลโก้นี้ว่า Fuel เนี่ยก็คือเชื้อไฟเชื้อเพลิงก็เปรียบได้ดั่งกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติที่จะเป็นเชื้อเพลิงในการส่งเสริมและพัฒนาวงการกีฬาแห่งชาติให้สว่างไสวนะครับขณะที่ Fire หรือว่าเปลวไฟเนี่ยมันก็คือสัญลักษณ์แห่งวงการกีฬาไทยในการที่เปลวไฟเนี่ยจะโชติช่วงชัชวาลจะสว่างไสวได้เนี่ยก็ต้องมีเชื้อเพลิงเชื้อไฟที่ดีนั่นแหละครับภารกิจของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติก็คือเป็นเชื้อเพลิงเชื้อไฟที่ดีให้กับไฟก็คือวงการกีฬาของไทยเราในการที่จะส่องแสงสว่างไสวลุกโชติช่วงชัชวาลนั่นก็คือพลังที่มันจะช่วยกันขับเคลื่อนวงการกีฬาไทยได้อย่างยั่งยืนนั่นเองครับโลโก้ชิ้นนี้เนี่ยก็จะถูกนำเข้ากระบวนการในการพัฒนาหรือว่ากำหนดรายละเอียดต่างๆก่อนการนำไปใช้จริงนะครับไม่เพียงแค่โลโก้ที่เป็นภาพลักษณ์ขององค์กรเท่านั้นนะครับแต่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยยังเดินหน้าพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะการพัฒนาระบบออนไลน์ให้ทันสมัยใช้งานได้ง่ายขึ้น เพื่ออะไรครับ เพื่อแก้ปัญหาในการขอทุนสนับสนุนของหน่วยงานด้านการกีฬาต่างๆ นั่นเอง ระบบคำขอของ NSDF เนี่ยที่ถูกนำมาใช้จะเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทำให้ทราบว่าแต่ละหน่วยงานขออะไรได้บ้าง อัตราเท่าไหร่ และกองทุนจะพิจารณาให้อะไรได้บ้าง จึงช่วยลดขั้นตอนทำให้โครงการไม่ล่าช้าที่สำคัญก็คือมีความถูกต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ ดร.สุปราณีคุปตาสาผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติก็พูดถึงเรื่องนี้ว่า ระบบออนไลน์จะช่วยทำให้การขอทุนสนับสนุนง่ายขึ้น สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของรัฐบาลในการเดินหน้าสู่ยุคดิจิทัลของประเทศไทย ซึ่งเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนากิจกรรมทางการกีฬา เพราะกองทุนและผู้ขอรับการส่งเสริมสนับสนุนต้องทำงานควบคู่กันไปด้วยกัน เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาวงการกีฬาของชาติต่อไป ภายใต้แนวคิด Together We Win นี่คือบทสัมภาษณ์ของดร.สุปานีคุปตาสาผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับขณะเดียวกันนะครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยยังเดินเครื่องสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของการกีฬาแห่งประเทศไทยที่จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกมากมายในปี 2023 นี้ พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้แฟนกีฬาทั่วประเทศเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นผ่านทางทวิตเตอร์ของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับ NSDF Thailand ว่าอยากให้กองทุนเนี่ยสนับสนุนเรื่องใดเพิ่มบ้าง จนมีแฟนกีฬาเข้ามาแชร์ความคิดเห็นกันอย่างคับคั่งเลยครับ สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนในวงการกีฬาไทยครับ พร้อมสร้างความเชื่อมั่นให้กับแฟนกีฬาว่างบประมาณที่มีอยู่จะถูกนำไปใช้อย่างคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์อย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับ เรื่องราวในวันนี้ที่ Talk to Tone โดยผมโทนคุงพีระณัฐ จำปาเงินเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าท่านชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Main Stand ด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของทาง Main Stand Thailand ของเรา แล้วติดตามเราได้หลากหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Fanpage Facebook Spotify นะครับ Instagram TikTok Blockdit สะดวกทางไหนติดตามทางนั้นนะครับ EP นี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ